ทุกวันนี้ผู้คนพูดกันแล้วก็ไม่รักษาคำพูด ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ควรแก้ไขหรือไม่ อย่างไร
พูดแล้วไม่รักษาคำพูดใช่ไหม ค่ะก็เป็นเรื่องที่ควรแก้ไขค่ะเพราะว่ามันเป็นเอ่อคุณธรรมพื้นฐานในเรื่องของแบบ ความซื่อสัตย์แล้วก็ความรับผิดชอบอะค่ะคือถ้าเกิด เรา คือมันเป็นเหมือนเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำให้ได้ตามนั้นไม่งั้นเราก็จะแบบ ไม่มีความน่าเชื่อถือซึ่งข้อเสียของมันนะคะนอกจากจะมีผลกับคนใกล้ตัวแล้วก็อาจจะมีผลในเรื่องของแบบการงานหรือแบบความน่าเชื่อถือของบริษัทหรืออะไรแบบนี้ด้วยค่ะก็ เป็นสิ่งที่ควรแก้ไขค่ะก็ เออแก้ไขด้วยการแบบ มีจิตสำนึกแล้วก็ คิดก่อนว่าไอ้ที่เราจะพูดอะแบบเราสามารถทำได้จริงหรือเปล่าก่อนที่จะพูดออกไปค่ะ
จริงจริงๆเขาถามว่าควรแก้ไขหรือไม่นะก็ควรอย่างยิ่งเลยนะเพราะถ้าเกิดเราให้สังคมเนี่ยเต็มไปด้วยการพูดแล้วไม่รักษาคำพูดเนี่ย สังคมมันก็จะกลายเป็นสังคมที่โกหก สังคมที่โกหกก็คือพูดอะไรที่ไม่จริงต่อไปใครพูดอะไรต่างคนต่างไม่เชื่อกันหมดแล้วคุณลอง จินตนาการดูว่าสังคมอยู่ได้ไงนะมันจะวุ่นวายมหาศาลไปหมดเลยครับ
อันนี้เป็นปัญหาระดับศีลคือระดับคำพูด พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อนะฮะ แต่ปัญหาระดับศีลเกิดจากปัญหาระดับจิต เพราะจิตเนี่ย นะ มันไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม จึงเกิดปัญหาในระดับของศีลคือทางกายและวาจา นี่คือคำพูด อันนี้เสริมให้เห็นภาพนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ไขก็คือให้เห็นโทษ ให้เห็นประโยชน์ โทษจากการพูดเท็จเป็นยังไงที่เราเรียนกันเนี่ย สุภาษิตเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะในที่สุดไม่มีใครเชื่อคำพูด ความเสียหายก็เกิดขึ้นได้ นะครับ และคุณจากการที่เป็นคนมีสัจจะซื่อสัตย์ซื่อตรง แม้ทำธุรกิจคนก็สนับสนุน เพราะอันนี้เขาเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ และอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ก็เชื่อใจเชื่อถือ เพราะเราพูดในสิ่งที่มีคุณเป็นประโยชน์ซื่อตรง ขอบคุณครับ